การถอดฝาหลังนะครับ ใช้ใบมีดก็ได้ครับ งัดตรงลงตรงช่องว่างนี้นะครับ ก่อนจะถอดฝาด้านหน้าออกนะครับ ให้เอาเม็ดมะยมออกก่อนครับ เม็ดมะยม ให้กดตรงนี้ครับ กดให้บุ๋มลงไปเบาๆครับ แล้วดึงเม็ดมะยมออกครับ แล้วถอดน็อต2ตัวนะครับ ข้างๆนี้นะครับ น็อตที่เป็นการน็อตยึดตัวเรือนนะครับ ถอดออก2ตัวก่อนครับ นำน็อตออกครับ ยังเอาเครื่องออกไม่ได้นะครับ ต้องงัดฝาด้านบนครับ หาร่องนะครับ จะมีร่องงัด ด้านขอบ หน้าปัดนะครับ นี่ครับ งัดฝาออก จึงดันเครื่องขึ้นมาได้ครับ แล้วถอดเข็มออกครับ การถอดเข็มออกนะครับ ใช้เครื่องมือนะครับ จับเข็มนะครับ รวบให้หมดทั้ง3เข็มนะครับ รวบให้หมดทั้ง3เข็มครับ ค่อยๆจับดึงขึ้นมาครับ นี่ครับ จับเข็มออกมา แล้วไข น็อตตรงข้างหน้าปัดนะครับ จะมีน็อต อยู่ข้างๆครับ ข้างละ1ตัวนะครับ ไขคลายให้ออกสัก3รอบ4รอบก็ได้ครับ ไม่ต้องให้น็อตหลุดนะครับ เมื่อไขออกแล้วก็ยก แผ่นหน้าปัดออกมาครับ และตรวจดูตัวจักรนะครับ ตัวจักรที่ตั้งเวลาไม่ได้นะครับ จะมีอยู่2ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือจักรชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ตัวล่างนะครับจะเป็นจักร นาทีครับ จักรนาที จักรนาทีจะรูดหมดเลยครับ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ การถอด เพื่อจะเอาตัวจักรออกมาดูนะครับ นาฬิการุ่นนี้ เป็นนาฬิการัสเซียครับ 2609 SA ครับ แผ่นบังคับตัวจักรนะครับจะเป็นแผ่นนี้นะครับ ต้องค่อยๆงัดออกก่อนนะครับ จะล็อกไว้ด้วยขาแค่สองขานี่นะครับ ขาสองขาครับ แล้วจึงนำตัวจักร ออกมาดูครับ การที่เราจะใส่จักรชั่วโมงนะครับ เราควรหยอดน้ำมันนะครับ ไปไว้ตรงหลัก ที่จะใส่เข็มจักรชั่วโมงครับ1 เม็ดนะครับ และสวมจักรชั่วโมงลงไป ป้องกันการฝืดของตัวจักรชั่วโมงครับ แล้วกดลงไปเบาๆครับ แล้วนำจักรตัวที่ดีนะครับ ตัวที่ไม่แหว่งนะครับ มาเปลี่ยนลงไปครับ และนำจักร ชั่วโมงจักรแบ่งนะครับใส่เข้าไปนะครับ แล้วใส่แผ่นล็อก ให้เข้าที่เดิมครับ กดแผ่นล็อกลงไปเบาๆครับ กดแผ่นล็อกลงไปแล้วลองหมุน ดึงเม็ดมะยมนะครับ ดึงเม็ดมะยมออกมาแล้วลองหมุนตัวจักรดูนะครับ ตัวจักรสองตัวนี้จะต้องหมุนตามกันไปครับ และประกอบหน้าปัดครับ แล้วขันน็อตด้านข้าง ให้พอตึงมือครับ ล็อกขาไว้ครับ ล็อกขาหน้าปัดไว้ แล้วทำการประกอบเข็มเข้าไปครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ กดติดตามนะครับ คลิปหน้าจะมี มาสอนกันอีกครับ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้กันต่อไปครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้ว ก็ลองดึง เม็ดมะยมขึ้นมาครับ ตั้งเข็มดูไปรอบๆครับ ดูเข็มจะได้ไม่ให้เข็มติดกันนะครับ หมุนไปดูสัก 2-3 รอบครับ เมื่อประกอบด้านหน้าเสร็จแล้ว ก็มาถอด ทำการล้างเครื่องกันครับ ก่อนจะถอดนาฬิกาไขลานนี่นะครับ ต้องปล่อยลานซะก่อนนะครับ หมุนลานดูนะครับ ตัวไหนกลับมาล็อกลานนะครับ จับเอาไว้ไม่ให้กลับมาล็อกลานนะครับ ไข เมื่อปล่อยลานเสร็จแล้วขันน็อตออกได้เลยครับ เมื่อไขน็อตออกหมดแล้ว ทำการยกเอาตัวจักรออกมาก่อนครับ ออกมาใส่ภาชนะเตรียมล้างครับ ถอดจักรออก ถอดตัวจักรทั้งหมดนะครับ ออกมาเตรียม ล้างนะครับ ตัวจักรทุกตัวนะครับ ใส่ภาชนะและเตรียม ใส่น้ำมันเบนซินขาวนะครับ ทำการล้างและปัดตัวจักรทุกตัว ปัดแท่นเครื่องให้เรียบร้อยครับ ตัวจักรทุกตัวครับ ปัดไปครับ ปัดไปหมุนไปให้สะอาดนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ เมื่อล้างตัวจักรทุกตัวเรียบร้อยแล้ว หยอดน้ำมันด้วยนะครับ หยอดน้ำมันตามรูทับทิมต่างๆนะครับให้เรียบร้อยครับ ป้องกันการสึกหรอครับ หยอดน้ำมัน แล้วมาดูทำการประกอบกันครับ เมื่อทำการล้างเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูการประกอบกันครับ ใส่จักรเหล็กเข้าไปก่อนครับ จักรเหล็กเอาด้านสั้นลงนะครับ เอาใส่ในตำแหน่งนี้ครับ วางให้ตรงรูทับทิมนะครับ และจักรตัวใหญ่จักรตัวที่สองครับ วางลงตำแหน่งนี้ครับ แล้วตามด้วยจักรวินาทีครับ จักรวินาที นาฬิกาไขลานนะครับ จะมีจักรหลักๆอยู่แค่3ตัวนี้นะครับ ประกอบตัว3ตัวให้ลงไปได้แล้วก็ ตัวอื่นๆก็คงจะไม่ยากแล้วครับ แล้วก็วาง ทับ ไว้ด้วยแผ่นทับตัวจักรนะครับ แล้วจัดตัวจักรทุกตัวให้เข้านะครับ ให้เข้าที่ล่างบนนะครับ จักรทุกตัวถ้าเข้าที่นะครับ จะหมุนได้ ตามกันไปเป็นปกติเลยครับ นี่ครับ ถ้าจัดตัวจักร เข้าตำแหน่งทุกตัวนะครับ แล้วเคลียร์ตัวจักรตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ทั้ง3ตัวเนี่ยมันจะหมุนไปตามกันไปหมดนะครับ แล้ววางด้วยแผ่นทับ จานบนกระปุกลานครับ วางจานบนกระปุกลานลงไปครับ แล้วไขน็อตครับ แล้วลองไขลานดูนะ ไขลานตัวจักร ทั้งหมดจะต้องหมุนตามไปแบบนี้นะครับ เมื่อตัวจักรหมุนตามกันไปดีแล้ว ก็วาง ตามลงไปด้วยจักรคอม้าครับ จักรคอม้าเอาด้านยาวลงนะครับ จะมีด้านสั้น แกนจะมีด้านสั้นด้านสั้นด้านยาวนะครับ เอาด้านยาวลงไปก่อนครับ วางลงตำแหน่งนะครับ วางให้ลงทับทิมนะครับ แล้วตามด้วยแผ่นทับ ตัวคอม้าครับ แล้วจัดคอไม้เข้าตำแหน่งครับ แล้วยึดน็อตไว้ครับ แล้วลองไขลานดูนะครับต้อง 2-3 รอบดูนะครับ แล้วเขี่ยคอม้าดูนะครับ คอม้าจะต้องดีดไปเองได้นะครับ ซ้ายขวาเขี่ยเบาๆครับ ถ้าทำงานได้จะดีดไปเอง แล้ววางตามลงไปด้วยแผ่นตัวจักรกรอกนะครับ ตัวจักรกรอกจะมีทับทิมสีแดงๆอยู่ตรงจานตรงนี้นะครับ ทับทิมสีแดงๆนี่นะครับ เราคว่ำลงไปครับ แล้วสอด ทับทิมสีแดงๆให้เข้าง่ามคอม้านะครับ ถ้าหากวางทับทิมเข้าง่ามคอม้า เรียบร้อยนะครับ ตัวจักรกรอกตัวนี้ทำหมุนทำงานเองได้เองครับ นี่ครับ จะทำงานเดียวกันถีบของคอม้านะครับ แล้วขันน็อตยึดไว้ครับ